ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ แอเรีย 52 นะครับ เขามีแต่ แอเรีย 51 นะแต่นี่เป็น แอเรีย 52 นะครับ มนุษย์ต่างดาวนะครับ เจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับ ล็อกประตูนะครับ มีป้ายบอกว่าไปดาวอังคารนะครับ แอเรีย 52 นะครับ เดี๋ยวเราจะโทรหาเขาดูนะครับ
หลังจากที่ได้ โทรศัพท์ไปคุยนะฮะและนัดเจอกันนะครับ ผมก็ได้ไปคุยกับเจ้าของนะฮะ คนที่ปั้นรูปมนุษย์ต่างดาวนะครับ เขาบอกว่าแรงบันดาลใจที่เขาได้นะฮะ ที่เขาแรงบันดาลใจที่เขาปั้นนะฮะรูปมนุษย์ต่างดาว ก็เพราะว่าตัวเขาเองนะครับ มีประสบการณ์เห็น UFO นะครับ แต่ว่าชาวบ้านทั่วไปนะฮะคนที่ไม่รู้นะฮะอาจจะไม่เชื่อนะฮะอาจจะคิดว่าเขาเนี่ย ไม่ปกตินะครับ แต่จริงๆแล้วเรื่องแบบนี้นะครับ มันก็อยู่ที่ การพบเจอของแต่ละคนนะฮะเราไม่สามารถที่จะมากะเกณฑ์ได้ว่าใครผิดใครถูกนะครับ คนที่มีความเชื่อนะครับ ก็มีความเชื่อนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ เชื่อ 100% นะครับว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ